ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของพี่หมอโอ๊คอีกแล้วนะฮะวันนี้นะครับก็มาสู่เนื้อหากันเล็กๆน้อยๆอีกแล้ววิชาการบ่อยอ่ะเดี๋ยวนี้คือไม่ใช่อะไรหรอกโควิดมันยังไม่หายมันออกไปข้างนอกไม่ได้ถ้าโควิดหายเมื่อไหร่นะเองเจอกัน <laughs> วันนี้นะครับก็ยังมากับอีกหนึ่งเทรนด์นะครับในโรคที่หลายคนก็รู้จักหรือว่าคุ้นหน้าคุ้นตากับชื่อมันดีภาษาทางการแพทย์หรือภาษาอังกฤษนะครับเขาเรียกชื่อโรคนี้ว่า เอส ที ดี หรือย่อมาจาก Sexual Transmitted Disease นะฮะ เอาไปเป็นไทยครับ โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ เอามีชื่อเล่นไหม กามโรค อ่า ถ้าเกิดพูดถึงคำว่ากามโรค หลายคนเคยได้ยินใช่ไหมมันคือโรคอะไรบ้างวะ เออ หลายคนยังไม่รู้นะครับว่ากามโรคประกอบด้วยโรคอะไรบ้างนะฮะ แต่ประเด็นมันเนี้ยเราไม่ได้มาคุยเจาะลึกถึงโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์แบบโรคใดโรคหนึ่งเป็นพิเศษครับ แต่มันมีอยู่คำถามนึงเว้ยที่แบบหลายคนก็ถามพี่หมอมาเยอะมากเป็นคำถามที่ดีนะ พี่หมอก็เคยสงสัยเว้ยแล้วเคยถามอาจารย์ไปตอนเรียนอยู่เหมือนกัน ว่าเรารู้ว่าโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์แปลตรงตัวนะ ติดต่อทางเพศสัมพันธ์ แสดงว่าต้องเอากันก่อนถึงจะติดโรคถูกต้องฮะ คือมันต้อง ปั๊บปั๊บกันก่อนตามชื่อเลย ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะการก่อโรคพวกนี้เขาเรียกว่ามันติดต่อทางสารคัดหลั่งครับ มันไม่ได้ติดต่อกันทางอึบอย่างเดียว อ่าเข้าใจใช่ไหมดังนั้นการติดต่อทางเลือดนะครับ ผ่านทางเข็มจากแม่สู่ลูก อะไรพวกนี้สามารถติดได้ หรือโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์บางโรคมันเป็นผื่นหรือว่าเป็น lesion บริเวณผิวหนังนะครับ มันก็เลยสามารถทำให้ติดระหว่างเป็น contact กันน่ะ ถึงแม้จะแบบไม่ได้มีการสอดใส่อะแต่ว่ามีการแบบถ่ายลมไล้บริเวณตรงนั้นน่ะ แล้วมันก็เกิดการติดกันได้ เช่นอะไร Herpes simplex virus ครับ หรือว่าเริมนั่นเอง ดังนั้นจริงๆแล้วคำว่าโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ติดกันทางอึบกันเสมอไป <laughs> นะฮะ แต่มันมีทางอื่นได้ด้วย เพียงแค่เวลามันอึบกันอ่ะ มันจะสามารถแบบติดกันได้ง่ายกว่า แค่นั้นเองครับ แล้วคำถามสำคัญก็คือ ในเมื่อเราบอกว่ามันติดต่อกันได้ใช่ไหมจะทางใดก็แล้วแต่ที่ว่ากันมาทั้งหมด แล้วไอ้คนแรกมันติดมาจากใคร เออ ทุกคนเคยสงสัยป่ะ เฮ้ยมันเกิดการที่แบบเชื้อมันกลายพันธุ์หรือเปล่า หรือเกิดจากการที่เชื้อมันวิวัฒนาการตัวเองไหมมันเลยแบบมีคนแรกของโลกอะไรอย่างเงี้ย ต่างคนต่างความคิดไป ติดไว้ก่อน ติดคำถามนี้ไว้ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวให้ฟังว่าในโลกแต่ละโลกอ่ะมันมีเชื้ออะไรเป็นตัวก่อเหตุครับ ให้แบบเอาชื่อคุ้นหน้าคุ้นตากันนะครับโยงมาสักห้าโรคแล้วกันที่เราได้ยินกันบ่อยมากนะฮะหรือว่าจะเป็นแบบตามละครตามภาพยนตร์ก็จะมีโรคพวกนี้มาให้เราได้เห็นกัน อันแรกเลยครับคือซิฟิลิสซิฟิลิสคืออะไรไม่ลงรายละเอียดครับแต่ว่าเชื้อที่ก่อโรคมันมีเชื้อนะเว้ยถึงก่อโรคได้เชื้อตัวนี้นะครับชื่อว่า Treponema pallidum ก่อให้เกิดโรคซิฟิลิสหนองในแท้ครับเอ้ยหนองในหนองในหนองในได้ยินบ่อยมากแต่มันแยกนะเว้ยหนองในแท้กับหนองในเทียมเฮ้ยมันต่างไงพี่อีกอันนึงคือมันเป็นก๊อปปี้อีกอันนึงเหรอไม่ใช่เว้ยไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาตั้งตั้งชื่อว่าแท้กับเทียมใช่ไหมจริงๆแล้วอ่ะสองตัวเนี้ยมันคนละโรคมันมีหนองเหมือนกันแต่ว่าลักษณะของอาการอย่างเงี้ยอาจจะแตกต่างกันได้เล็กน้อยความรุนแรงก็ต่างกันด้วยนะครับถ้าเป็นหนองในแท้มันคือ Neisseria gonorrhoeae ถ้าเกิดเป็นหนองในเทียมมันจะเป็น Chlamydia trachomatis นะฮะหรือเมื่อกี้พูดไปแล้วนะครับพวกเริมพวกเริมก็จะเป็น herpes simplex virus นะครับหรือเราเรียกว่า herpes type one นั่นเองซึ่งจริงๆแล้ว herpes ตระกูล herpes เลยนะมันก็มีหลาย type เว้ย herpes หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอะไรอย่างเงี้ย type สามอาจจะคุ้นแบบคุ้นเคยกันดีนะฮะอย่างเขาเรียกว่า chicken pox chicken pox คืออะไรโรคไก่หมูเหรอไม่ใช่ <laughs> นะครับอันนี้คือโรคอีสุกอีใสนะฮะแล้วก็สามารถกลายเป็นโรคอื่นๆในอนาคตได้อีกนะฮะเออเห็นไหมว่าแต่ละเชื้อพอต่างกันสายพันธุ์โรคก็คนละแบบกันหรือว่าจะเป็น Human Papilloma Virus นะครับคุ้นเคยกันดีนะครับหรือเราย่อกันว่า เอช พี วี นั่นเองซึ่งตรงนี้ก็มีอีกหลายสายพันธุ์ครับผมตอนสมัยพี่หมอเรียนอ่ะมันมีท่องเลยนะเว้ยเออว่าแบบเป็นสายพันธุ์เบอร์อะไรเบอร์อะไรอย่างเงี้ยเช่นแบบว่าสายพันธุ์ที่ทำให้ก่อเป็นมะเร็งปากมดลูกเป็นสายพันธุ์สิบหก สิบแปด แต่ก่อนเคยท่องได้เดี๋ยวนี้เหลือแค่สิบหก สิบแปด <laughs> สายพันธุ์ที่เป็นหูดหงอนไก่เออหรือว่าหูดอะไรพวกเนี้ยมันก็จะเป็นพวก เอช พี วี สิบห้า สิบเจ็ดอ่าเฮ้ยแล้วเชื้อพวกเนี้ยมันเพิ่งวิวัฒนาการในมนุษย์หรอถึงทำให้เกิดมีอาการขึ้นมาไม่ใช่คำตอบอยู่ตรงนี้ครับผมคำตอบก็คือพวกเจ้าเคยมีรสนิยมทางเพศที่แปลกประหลาดคนอื่นเขาไหมถามตัวเอง <laughs> เคยเคยหรือเปล่านะคือถ้าเกิดเรา กันปกติมันก็คงปกติดีแหละแต่มันจะมีกลุ่มคนบางประเภทครับผมที่มีรสนิยมทางเพศแบบแปลกๆเคยได้ยินข่าวคนกระเด้าเสาไฟไหมหรือว่าพี่หมอก็เคยมีเคสครับผมอันนี้หนักหน่อยกระเด้าท่อไอเสีย <laughs> ไม่มีอะไรทำแล้วหรอคือเข้าใจว่าการช่วยเหลือตัวเองการชู้ด้วยมือนะฮะมันอาจจะแบบไม่มันอะไม่ถึงอารมณ์อยากได้ความฟินนะฮะบางคนก็จำลองเอาเนื้อไก่เนื้อหมูอะไรมาพวกนี้มากรีดเป็นร่องแล้วก็ตับๆเข้าไปอ่าใช่ไหมหรือยุคใหม่เขาก็มีการผลิตของเล่นออกมาใช่ไหมแต่บางคนก็ยังไม่สาแก่ใจนะครับเอาผลไม้มาเจาะเป็นรูแล้วก็ตำๆเข้าไปอะไรเป็นรูกูเอาหมดรูเสาไฟก็เอาเข้าไปนะฮะหรืออย่างที่หมอบอกว่าครับรูของท่อไอเสียเอาเอาเข้าไป <laughs> อะไรอย่างเงี้ยและมันไม่ใช่แค่สิ่งของพวกนี้เว้ยสัตว์ครับผมเราคงจะได้เคยยินข่าวนะครับก็คือมนุษย์ใจรักสัตว์ขึ้นมานะครับเกิดการแบบ <laughs> กับน้องหมาน้องแมวน้องม้าหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับมันมีเชื้อบางอย่างนะครับที่อยู่ในสัตว์พวกนี้และมันไม่ได้ก่อโรคในสัตว์เว้ยแต่มันมาก่อโรคในคนได้นะครับซึ่งมันมีหลายโรคเหมือนกันที่เราเรียกพวกนี้ว่าเป็นซูโนซิสนะครับไม่ติดในสัตว์แต่พอมาถึงคนปุ๊บติดโรคได้เออเขาก็เลยมีการคาดการณ์นะครับว่าเฮ้ยเวลาที่เราไปมีพฤติกรรมทางเพศอะไรที่มันแปลกๆอย่างเงี้ยที่เราไปแบบไปตุ๊บตับตุ๊บตับกับอย่างอื่นไม่ว่าจะมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตก็ตามที่ไม่ใช่คนน่ะมันก็อาจทำให้เชื้อพวกเนี้ยเข้าสู่ตัวคนได้แล้วเราก็ไปปั๊บปั๊บกับคนอื่นต่อมันก็เลยเริ่มติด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 อ่ะแล้วก็สมัยก่อนใช่ไหมเขาก็แบบนะปึ๊บปั๊บกันแหลกลานนะฮะอาจจะมีวันวันในสตรงในสแตนกันเยอะแยะมันก็เลยแบบแพร่กระจายแบบพรึบพรับเลยฮะเออดังนั้นบางทีอ่ะคนเราเกิดมาไม่เคยมีเพศสัมพันธ์อะไรมาก่อนแต่ติดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์อาจต้องมาถามตัวเองว่าเฮ้ยเราเคยมีพฤติกรรมดังกล่าวหรือเปล่านะพี่หมอเคยไปหาประวัติศาสตร์มาแล้วว่าเฮ้ยคนที่เป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เนี่ยคนแรกของโลกนะครับหรือกระทั่งประเทศไทยเนี่ยเป็นใครไม่มีข้อมูล ไม่มีครับคือรู้ตัวอีกทีนึงก็คือแบบแพร่กระจายพุบพับไปแล้วนะพี่หมอเลยมองว่าพฤติกรรมทางเพศที่อาจจะไม่แบบตรงไปตรงมาธรรมดานะฮะแบบพิสดารหวือหวาอะไรอย่างเงี้ยใครทำอะไรก็โปรดระวังไว้นิดนึงนะครับการใส่ถุงยางอนามัยในทุกกิจกรรมนะครับอย่างน้อยก็ยังช่วยป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้มันไม่ได้มีเอาไว้ในการป้องกันการท้องอย่างเดียวนะดังนั้นทุกคนจะไปพิสดารอะไรจะไปเอาเนื้อเอาเนื้อหมูเนื้อไก่จะไปเสาไฟฟ้าหรืออะไรก็แล้วแต่หรือจะเป็น อาเสาหลักกิโลหรือว่ารูที่พื้นถนนอะไรเงี้ยถ้าเกิดน้องจะมีอารมณ์สุนทรีกับสิ่งแบบนั้นก็แล้วแต่น้องเลยแต่ใส่ถุงยางก็ดีนะครับเพื่อความอุ่นใจและมั่นใจว่าเชื้อโรคพวกนี้จะไม่หลั่งไหลเข้ามาในร่างกายของเรานั่นเอง <laughs> นะจ๊ะถ้าเกิดใครอยากรู้รายละเอียดของโรคอะไรต่างๆนะครับแต่พี่ขอพี่หมอมาเยอะมากเกี่ยวกับโรค เอช ไอ วี มีใครอยากรู้ไหมหรือว่ามันยากเกินไปถ้าเกิดอยากรู้มากๆนะครับก็ลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะฮะโรคไหนก็ลองเม้นต์มาเดี๋ยวเอาตามเสียงส่วนใหญ่ว่าแล้วกันแต่ว่าไอ้ส่วนใหญ่ที่ทำตามเสียงส่วนใหญ่ทีไรอ่ะแม่งคนไม่ค่อยดูทุกทีเลยแบบตอนเส้นเลือดก็ทีนึงละอ่ะแต่ไม่เป็นไรครับมันเป็นความรู้เราก็จะทำเอาไว้เราหวังว่าสักวันหนึ่งเมื่อคุณอยากได้ความรู้เหล่านี้คุณเปิดมาเจอคลิปเราคุณก็จะได้ความรู้นั้นกลับไปนะฮะโอเคครับหวังว่าคลิปนี้ก็จะตอบหลายคนได้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ว่าแล้วถ้าเกิดฉันไม่เคยไปอึบอับตุ้มตั้มกันอะไรกับใครเลยแล้วติดคนแรกมันได้ยังไงนั่นแหละครับคำตอบก็น่าจะอยู่ประมาณนี้ครับผมอ่ะฝากไลค์ฝาก subscribe แล้วก็แชร์ไปด้วยนะฮะกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นิดนึงเพราะว่าบางทีมันก็ไม่เตือนนะฮะเออพี่หมอไปถาม YouTube มาเขาบอกว่าไอยอดกดไลค์อ่ะเฮ้ยมันมีผลต่อการแนะนำคลิปของ YouTube นะเว้ยนี่ก็เพิ่งรู้นึกว่าไม่สำคัญดังนั้นก็กดไลค์กันเยอะๆนะครับขอบคุณมากเลยครับถ้าเกิดอยากให้คลิปความรู้อันนี้มันถูกแพร่กระจายต่อไปถึงแม้ทุกคนจะไม่กดแชร์ก็ตามอย่างน้อยขึ้นหน้า YouTube หน้าแรกให้คนอื่นได้เห็นต่อและได้ความรู้พี่หมอก็ดีใจแล้วนะครับพี่หมอไปคลิปทุกวันพุธเวลาห้าโมงเย็นนะครับแล้วก็วันเสาร์ตอนเที่ยงนะงั้นคลิปนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนครับไว้เจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ